นี่มีพิธี
สวัสดีทุกท่านในยามเพลนะต้องพูดอย่างนี้นะครับเป็นเวลาเพลแล้วนะครับช่วงนี้และพิธีสำคัญในวันนี้ช่วงเช้าคืองานทอดกฐินสามัคคีวัดละหารไร่ก็ได้ดำเนินการเสร็จสิ้นไปแล้วโมทนาสาธุกับทุกท่านที่อยู่ในงานเมื่อสักครู่นี้และท่านที่เพิ่งมาและได้ยินก็โมทนาด้วยเพราะท่านกำลังได้ร่วมบุญใหญ่ในพิธีภาคบ่ายกับการเททองหล่อพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกและเป็นการเททองหมายเลขสำคัญ เราเททองครั้งนี้ครั้งที่เก้าด้วยชิ้นส่วนที่สำคัญที่เรียกว่ามือด้านขวาหรือพระหัตถ์ของพระพุทธรูปด้านขวามือ ใครทำอะไรก็ถนัดขวาเป็นส่วนมากเพราะฉะนั้นนี่แหละครับมือด้านนี้ครับมือเงินมือทองจับต้องอะไรก็ถนัดทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองวันนี้ท่านใดที่ยังไม่ได้หล่อพระเรามีโอกาสอีกไม่ถึงสองชั่วโมงนะครับก่อนที่จะเริ่มพิธีเททองท่านใดสนใจนะครับก่อนจะใส่แผ่นทองเข้าไปในเบ้าหลอมครั้งสุดท้ายแผ่นทองที่ผมพูดนี้อยู่ที่กองอำนวยการแผ่นละหนึ่งบาทเป็นต้นไปเรียนเชิญทุกท่านและพิเศษวันนี้ใครทำบุญเททองหนึ่งร้อยบาทฟังให้ดีๆตรงนี้เราแจกเหรียญหลวงปู่ทิมให้ท่านทันทีเริ่มณบัดนี้ท่านใดยังไม่ทำบุญเททองเดินเข้ามาที่กองอำนวยการวัดละหารไร่ช่วงนี้ด้านบนนะครับพระภิกษุสามเณรได้ฉันภัตตาหารเพลอยู่เพราะเสร็จพิธีกฐินอย่างที่บอกไปแล้ว วันนี้นะครับยอดกฐินคร่าวๆนะครับประมาณสิบเอ็ดล้านนะครับประมาณสิบเอ็ดล้านนะครับเดี๋ยวจะมีการนำป้ายมาถ่ายรูปตรงนี้อีกทีหนึ่งวันนี้เรามีการทำบุญหลายแบบนะครับหลายอย่างเลยไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่